สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมหกโมงนิดๆครับผม ตายังบวมอยู่เลย ยังอึนอยู่ครับ ยังง่วงอยู่ เมื่อคืนตีสองฝนโคมคามโคมคามมานิดเดียวหายครับ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆครับ ถ้า แม้นี่อีกไม่กี่วันก็น่าจะลดครับ ลดลงเยอะเลยเมื่อวาน ตื่นขึ้นมาก็พอดีเก็บที่นอนลูกตะขาบตัวเท่าเล็บนิ้วก้อย ดีครับมันไม่เข้าอยู่ในมุ้งด้วยอยู่ข้างนอกก็เลยจัดการไปซะ หั่นสี่ท่อน เรียบร้อยเกือบโดนไปละ สถานการณ์เช้านี้ ในบ้านครับทำกับข้าววันนี้ไม่ได้ทำครับตื่นสายกินยาแก้แพ้ไปนอน หน้ายังบวมอยู่ยังไม่อยากจะตื่นเลยนะ เดี๋ยว ลงเรือครับรดน้ำผักก่อนเหมือนฝนจะตกอยู่คืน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 อยู่ครับ เดี๋ยวจะรดไว้ก่อน เผื่อไม่ตก เดี๋ยวสักพักใหญ่ๆครับโมงหนึ่งก็ได้ออกไปส่งลูกสาวเปิดเทอมนะครับผมม.ปลายเปิดเทอมแล้ว กับก็ไปรดน้ำต้นผักเรียบร้อยครับผลกำลัง ปอกแปกปอกแปกครับ กำลังปอกแปกปอกแปกเลย ไปโรงเรียนนี่จะรอดหรือเปล่าสวะมันออกมา ตรงนู้นเขียวๆครับ พายเรือยากติดท้องเรือ เนี่ยคือเต็มเลยใต้ถุนบ้าน กลับก็พายเรือออกมาส่งลูกสาวครับผมเจ็ดโมงก็เลยจอดแวะดู นกนกน้ำ กำลังหากินกันเลย มีทั้งอีโก้งครับอยู่ฝั่งโน้น เห็นละ ลงใบไม้ซะละ อีโก้งครับ แล้วตรงนี้จะเป็นไก่ มีนกไก่มีนกชัน มีนกกวัก มามาด้านหลังเรา ติดตัวสวะ พอดีฉีดยาแล้วมันตายมันก็เลยบางครับไม่งั้นก็ไปลำบากมันบางใบมันบางนะก็ พอไปได้ครับวิ่งมาบน ถนนนะได้ถ่อเอาครับ ก็ประมาณนี้เนาะดีออกมาส่งเมื่อกี้ฝนหยุดขาดเม็ดไปนิดนึงครับตอนแรกปกแปกปกแปกตลอดเลยแต่น่าจะทั้งวันแหละครับวันนี้ดูเลย ว่าพายุอะไรเข้าไม่รู้ จำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วพรุ่งนี้ว่าจะไปทำงานถ้าฝนตกอย่างนี้ก็คงต้องขอบายแล้วล่ะ แต่ยังโทรไปเช็คอยู่ข้างในว่าช่างจิตเขาฉาบเสร็จหรือยัง แต่คิดว่าคงยังไม่เสร็จครับ เพราะต้องเก็บข้างในอีกวันหนึ่ง ปูนยังไม่แห้งยังไม่เซ็ตตัวเท่าไหร่ฝนตกลงมาอย่างนี้ก็ น่าจะลำบากนิดนึง ตอนนั้นเหมือนเจ็บขาอะไรใครยิงมัน โอ้ใครมาทำมัน เล่นกระเพกกระเพกเลย แต่ไม่มีใครทำมันครับในซอยนี้ก็เลยอยู่กันเยอะครับ นกอีกงอีโก้งนี่เจอกันห่างกันไม่เกินสามเมตรยังมีเลย ก็ ไม่รู้จะทำมันไปทำไมเนาะ เป็นสัตว์ สัตว์สงวนด้วยครับ สัตว์คุ้มครอง ก็เลยไม่มีใครทำมันไม่มีใครสนใจอะไรเลย จอดเรือติดอยู่กันตรงนี้เลยตรงโค้งเลย ไฟฟ้าโอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวเข้าบ้านเถอะฝนมาครับ ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะไป ดอนตำลึงครับผมไม่ไหวละเผื่อฉุกเฉินมาได้ใช้ก็แบบมันไม่มีแอร์มันก็ ลำบาก จะไปซ่อมครับวิ่งไปหาช่างแจ็คหน่อย นิดเดียวเองมัน ว่าจะทำเองแล้วมันไม่มีตัวยกครับมุดเข้าไปใต้ท้องแล้วมันแคบนิดเดียวเองขึ้นประมาณนี้ทำไม่ถนัดครับมันต้องใช้ เอ่อไอเช่ยกไม่งั้นก็ขึ้นลิฟต์ หรือยืนทำได้เพราะแค่ ตัวเอ่อตัวตั้ง ตัวตึงสายพานคอมแอร์เฉยๆครับ ที่มันรูด ที่มันได้นี่ออกมา ก็เดี๋ยวช่างทำให้สักแป๊บหนึ่งครับผมจากบ้านเราไปดอนตำลึงก็ประมาณ สามสิบ สามสิบหน่อยๆครับ น้ำมันเครื่องก็ครบรอบแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนไม่ทำอะไรเลย อีกไปก่อน อีกอีกอีกสองพันโลครบรอบ แถวนี้ทำถนนใหม่ได้มานานอาจจะมีเสียงลมนิดนึงครับผมเพราะว่าเปิดกระจกเนาะ เปิดความเย็นไม่ได้ครับเปิดได้แต่พัดลมก็มีเสียงลมเปิดกระจก โอ้พัฒนาแล้วแต่ก่อนเป็นหลุมเป็นบ่อครับเสร็จแล้วก็โอเควิ่งได้สบายเลยคอนกรีตครับ คอนกรีตแต่ยังไม่ตีเส้นจราจร แจ่มเลย โอ้โหหนาด้วยลึกด้วย นะ แถวนี้น้ำเข้าทุ่งครับท่วมขัง ปีเหมือนกันกับที่บ้านครับผมเพราะข้างในเนี่ยเป็นคลองส่งน้ำ แต่พื้นที่ต่ำนะครับเออลง รถ เมื่อเช้าฝนตกนะถนนยังเปียกอยู่เลยถ้าตกแถวนี้ ท่วมทุ่ง สะพานหัวทราย ทำถนนใหม่ จะบอกลอกลาดยางออกและเทคอนกรีตทั้งหมด น่าจะเป็นเช่นนั้น คือถนนเส้นนี้รถ บรรทุกรถพ่วงวิ่งตลอดครับผมเพราะไม่ต้องไปอ้อมที่อำเภออ้อมไกลเกิน เอ่อถ้ามาจากวัดไผ่หรือว่าจากลาดบัวหลวง จะไป นครปฐมก็วิ่งมาเส้นนี้จะใกล้กว่าครับ แต่ถ้าไปอ้อมที่ตัวอำเภอปุ๊บ ระยะทางก็จะไกลขึ้นไปอีกเป็นสิบกิโล ลัดเข้าตรงนี้คือเป็นเส้นทางลัดที่ง่ายที่สุด ไม่ได้มานานเลยไม่รู้ว่าเขาทำถนนกันครับไม่งั้นก็วิ่งออกตามอำเภอแล้ว แต่ว่าจะมาวิวต้นไม้สวยหน้าฝน ปลายฝนต้นหนาวให้ดูหน่อย วัดดอนมะนาวครับผมถึงวัดดอนมะนาวแล้ว โอเคจบแล้ว ทำไมเนียนกริบเลย ครับพาชมบรรยากาศธรรมชาติ สองข้างทางครับผม เป็นนาข้าวเป็นสวนอ้อยเป็นไร่อ้อย แล้วก็ปลูกผักครับ มีแบบผสมผสานกันแล้วแต่แล้วแต่เจ้าของที่เขาจะทำแล้วแต่ชาวสวนชาวไร่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นป่าไม้ยังนี่ครับเป็นไม้เบญจพรรณเล็กๆครับพวกอ่าไม้เนื้ออ่อนพวกกระถินพวก อะไรเอ่ย เป็นกระถินเป็นพวกมะขามเป็นพวก ต้นข่อยไม่ใช่ไม้ต้นใหญ่ครับต้น สะเดาพวกนี้ครับ อ้อยนาส่วนนี้ไม่งามอ้อยตอ รถบรรทุกวิ่งกันเละเลยถนน ระวังรถไฟ สวนอ้อยสวนอ้อยไร่อ้อยไร่ข้าวโพด พูดถึงแถวนี้ก็น่าอยู่ครับเงียบสงบดีน่าอยู่กลางไร่กลางอะไรครับ ไฟฟ้าประปาถึงครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ได้น้ำก็เต็มที่เลยมันมีคลองส่งน้ำข้างถนน ในระยะนี้ข้างหน้าก็คือคลองส่งน้ำ ทั้งปีครับ ถนนสวยงาม แสงไม่พอวันนี้กระจกรถก็ฉีดน้ำน่าจะ รั่วหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่า ปั๊มเสียอีกแล้ว โอ้ถ้าเผาถ่านกันกลิ่นถ่านกลิ่นควันเข้าในรถเลย บรรยากาศร่มรื่นมาก ง่วงนอนครับยังง่วงยังเบลอยา ยาแก้แพ้อยู่เลยคือว่าจะไม่กินแล้วเมื่อคืนแค่ คันแขนมาก ไม่รู้แพ้อะไรมาตั้งแต่ไอ้ผงปูนตั้งแต่ทำงานนะครับเหงื่อปูน ต้องแพ้เกาเมื่อวานอากาศร้อนๆนี่ขึ้นเลยเหมือนแบบ เหมือนเป็นลมพิษก็ไม่ใช่แขนสองข้าง แต่อย่างเงี้ยอากาศ ไม่มีไม่มีอาการเลย กินยาแก้แพ้ไปสองเม็ด นอน ตอนนี้ยังสลืมสลืออยู่เลย ใกล้ถึงเทศกาลตัดอ้อยแล้วฤดูการตัดอ้อยไม่ใช่เทศกาล ฤดูการตัดอ้อยนี่โอ้โหแถวๆนี้รถบรรทุกอ้อยวิ่งกันให้ เดือดเลยครับทำอ้อยกันทั้งนั้นแถวนี้น้อยที่ที่จะทำนาข้าว เพราะบางทีน้ำปล่อยมามันปล่อยมาน้อยเกิน แต่ก็ไม่มีครับปล่อยทั้งปีคนต้นน้ำเขาก็ออกไปก่อนหมด คลิปนี้พาชมบรรยากาศยาวๆเลยครับจนถึงอู่เลยเนาะ ตัดบางช่วงบางตอนนิดนึงที่ตัดออก ต้นชำฉาต้นจามจุรี วันนี้รู้สึกจะโล่งๆครับวันจันทร์นึกจะมาแล้ว ไม่ค่อยจะเห็นรถเท่าไหร่ ทั้งเสียงลมทั้งเสียงเครื่องยนต์ <laughs> ผสมกันครับ ภาพอาจจะไม่สวย ใกล้จะถึงวัดทับกระดานแล้ว ถึงวัดทับกระดานแล้ว บ้านทับกระดาน วัดทับกระดานครับผม มาถึงแล้ว เฮ้ย นี่ครับ เดี๋ยวลงไปเคลียร์กับช่างกัน ครับ ตอนนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม น้องมันทำให้ไม่เอาด้วยเลย ให้ค่าน้ำไปร้อยหนึ่ง คือใส่แหวนให้ตัวหนึ่ง มันโยกแล้วมันกินหูไปข้างหนึ่งครับ น็อตรวมทั้งสามสี่ตัวเลย ก็ตั้งให้แป๊บเดียวครับ สิบนาที ตัดแหวนใส่รองหูให้ตัวหนึ่งแล้วก็ แค่นั้นเองครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก สตาร์ทเครื่องเช็คดูก็ มันนิ่งแล้วก็ น่าจะโอเคแล้วครับ เออ กลับมาใช้ได้แล้ว ปั๊มฉีดน้ำฝน ปั๊มฉีดน้ำกระจก แล้วเดินทางกลับเลยครับ ก็จะนั่งเล่นกับน้องมันเห็นงานยุ่งครับ งานเยอะเกิน ทุ่งคอกสิบสองกิโล เราน่าจะออกทาง ไหนดี ออกทุ่งคอกก็อ้อม โองปู หนองตะสา โอ้ลืมสังเกตดูแถวนี้เขาปลูกอินทผลัมกันเป็นไร่ กำลังสวยเลยอินทผลัม เลยวัดทับกระดานมาแล้วครับผม อันนี้จะออกแยกหนองวันเตียงครับทีนี้ เราได้กลับทางดอนมะนาวไม่ได้แล้ว เราทำถนนกันเนาะ เราจะวิ่งเข้าตัวอำเภอครับอีกสิบหกกิโลครับถึงอำเภอ สองพี่น้อง จากสองพี่น้องไปบ้านก็ อ่าสิบสองกิโล รวมมายี่สิบแปดกิโล ไกลกว่าเดิมเยอะ มาวิ่งมาได้ตอนนี้ก็ ยี่สิบกว่ากิโลแล้วครับ ไปกลับก็น่าจะหกสิบกิโลนิดๆ ซ้ายไปอู่ทองครับผมขวาไป นครปฐมครับกำแพงแสนตรงไปก็สองพี่น้อง ยังเป็นบ้านไม้แบบเก่าครับทรงเก่ายังเหลืออยู่เนาะ ทรงเก่าประยุกต์ต่อเอ่อข้างล่างเป็น ประตูม้วนประตูยืดครับผมแต่ข้างบนบ้านเป็นบ้านไม้เก่าอยู่เลย ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีครับ อันน่ะมีคนอยู่ครับ มันเป็นตลาดเก่าเป็นชุมชนเก่าชุมชนแยกหนองมนเปียงเนาะ ก็เลยเป็นบ้านเก่า ไปแล้ว ก็มาถึงแยกดอนกลางแล้วครับผมจะเลี้ยวเข้าบ้าน อำเภอเก่า วิวเดิมๆบรรยากาศเดิมๆครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ อาจจะไร้สาระไปด้วยซ้ำครับผมไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็พาดูบรรยากาศน่าจะมีแดดนิดๆแล้วครับแดดรำไรรำไรแล้ว ไม่ว่าฝนจะตก ตรงนี้ยังไม่ทำนายังไม่ย่ำนากันเลยยังไม่แน่ใจว่าน้ำจะ อันนี้หรือเปล่าครับก็เลยหยุดทำนากันก่อน ก็ไม่แน่ครับประมาณสัก มาถึงประมาณ หลังสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกาน่าจะทำกัน น้ำน่าจะหมดแล้ว ถ้าทางเหนือไม่ปล่อยลงมาอีกเนาะ ถ้าฝนไม่ตกทางเหนือ เมื่อเช้าก็ลดลงไปประมาณสักสามเซนครับเมื่อคืนเมื่อคืนมาดูตอนเช้าประมาณสักสามเซน ก็โอเคอยู่ครับ ขอแค่ลดอย่างเดียว อย่าเพิ่มก็พอ ในเอาอยู่ดี ไอ้คนขโมยน็อตก็มาขโมยน็อตกาดเลน ขโมยน็อตเป้าออกว่าน็อตไม่เป็นสนิมเนาะไปทำบ้านก็ได้ อ่าครับถึงบ้านอำเภอเก่าแล้ว ครับผมคลิปนี้พีดีก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผมอาจจะยาวไปนิดนึงเนาะสำหรับการเดินทางครับ ทางแก้ก็ เราจอดฟังดูก่อนว่าเสียงโอเคหรือเปล่า ถ้าหายก็โอเคครับผมแต่เสียงดังกอกกอกนี้ก็คือเสียงวาล์วเหมือนเดิมครับผม ช่างมันปล่อยมันขอแค่ยังใช้ได้อยู่ไม่ต้องซ่อมเยอะก็ยังดีครับ เหลือโปรแกรมซ่อมต่อไปก็มีกระจก น่าจะเปลี่ยนกระจกแล้วก็ติดแอร์ข้างหน้าแล้วก็ยางครับล้อ ยังใส่ล้ออะไรอยู่เลย ล้อตัวนั้นก็อยู่บนบ้านนะครับ แต่เดี๋ยวจอดไม่ได้วิ่งไม่ค่อยได้ใช้นอกจากว่าไปซื้อของซื้ออะไรอุปกรณ์หนักทำงานครับถึงได้เอารถไป อันนี้ก็ใช้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนประหยัดกว่ากันเยอะครับ ถ้าเอากระบะไปไหนจะค่าซ่อมไหนจะค่าน้ำมันสารพัด ก็โอเคครับผมจะได้ขอตัวลาแล้วเนาะเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญครับผมกดเลื่อนผ่านเลยก็ได้ โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ จอดเอาใบไม้ก่อน หลบแดดนิดนึงครับ ก็โอเคครับผม บ๊ายบายครับ